ในป่าลึก ใกล้กับวัดบ้านจานอันสงบเงียบ วันหนึ่ง หลวงปู่หมุน ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาบารมี และพลังจิตอันแก่กล้า ได้เดินธุดงค์เข้าไปในป่า เพื่อแสวงหาสถานที่วิเวกในการปฏิบัติธรรม ท่ามกลางแมกไม้อันเขียวชอุ่ม เสียงนกร้องขับขาน และกลิ่นดินชื้นหลังฝน ขณะที่หลวงปู่กำลังเพลิดเพลินกับความสงบของธรรมชาติ เสียงกิ่งไม้แห้งหักดังครืนขึ้นมาเบื้องหน้า เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ไม่คาดฝัน สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาของท่าน คือเสือโคร่งตัวใหญ่ ผิวลายพาดกลอน ดวงตาสีอำพันวาวโรจน์จ้องมองมาที่ท่านด้วยท่าทีคุกคาม ในยามวิกฤตเช่นนี้ แทนที่จะหวาดกลัวหรือตื่นตระหนก หลวงปู่หมุนกลับนิ่งสงบ สมาธิอันแน่วแน่ของท่านปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน ท่านมิได้คิดที่จะต่อสู้ด้วยกำลัง แต่ใช้พลังจิตอันบริสุทธิ์ แผ่เมตตาออกไป หวังให้สัตว์ร้ายตัวนั้นสัมผัสได้ถึงความดีงามในจิตใจของท่าน หลวงปู่หลับตาลง ช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และรวบรวมพลังจิตทั้งหมด ท่ามกลางความเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ และเสียงหัวใจที่เต้นแรงของหลวงปู่เอง ท่านภาวนาในใจ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงคุ้มครอง เสือร้ายก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ขู่คำรามในลำคอ เตรียมพร้อมที่จะกระโจนเข้าใส่ แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เมื่อมันมาหยุดอยู่ห่างจากหลวงปู่เพียงไม่กี่ก้าว ดวงตาที่เคยแข็งกร้าว พลันอ่อนลง แววตาแห่งความดุร้าย แปลเปลี่ยนเป็นความสงสัย ระคนความเกรงขาม หลวงปู่หมุนลืมตาขึ้น มองตรงไปยังเสือด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ท่านยื่นมือที่สั่นเทาเล็กน้อยไปข้างหน้า สัมผัสได้ถึงกระแสพลังบางอย่างที่ไหลเวียนระหว่างท่านกับสัตว์ป่า ทันใดนั้น เสือโคร่งก็หมอบลงช้าๆ ก้มหัวลงราวกับยอมแพ้ มันสะบัดหางไปมาสองสามครั้ง แล้วค่อยๆถอยหลังกลับเข้าสู่พงไพร หายลับไปในความมืดของป่า โดยไม่ทำอันตรายใดๆต่อหลวงปู่เลยแม้แต่น้อย เมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดไปถึงชาวบ้านที่วัด พวกเขาต่างพากันประหลาดใจ และยกย่องในความกล้าหาญ ความเด็ดเดี่ยว และบารมีอันยิ่งใหญ่ของหลวงปู่หมุน ที่สามารถเผชิญหน้ากับเสือร้ายในป่าลึก อย่างองอาจ และเอาชนะด้วยสมาธิและเมตตาธรรม เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความศรัทธาอันแน่วแน่ และพลังจิตอันแก่กล้าของพระสงฆ์ไทย ที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน และเป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้คนตลอดมาจนเรื่องราวของหลวงปู่หมุนกับเสือร้ายในป่าลึก กลายเป็นตำนานอันเล่าขานสืบไป